อืม กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมกับช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะฮะกับคิวงานเคลือบแก้วนะครับที่เข้ามาเมื่อเช้านะครับก็ช่วงสายๆนะครับก็แต่ว่าคันนี้เป็นคิวงานที่นัดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ก็ขอบคุณพี่วิทย์มากครับผมอันนี้นะครับ คันนี้ Toyota Alphard นะครับสีดำสีดำของ Alphard จะมีทั้งหมดสามเฉดสามเฉดที่เห็นเห็นนะชัดๆนะ ดำปีก็คือนะครับไม่มีเมทัลลิกอีกคันหนึ่งเป็นดำมีเมทัลลิกแล้วก็ดำที่ผมเห็นอีกอันหนึ่งออกมันจะออกไปทางม่วงหน่อยถ้าออกแดดจะเป็นสีม่วงถ้าอยู่ในที่ร่มจะเป็นสีดำก็คือเอ่อดำคริสตัลนะครับคล้ายๆกับแคมรี่ตัวตัวตัวท็อปนั่นเองนะฮะที่ออกมาล่าสุดนะโอเคสำหรับคันนี้เป็นสีดำปีดำปีคือไม่มีเมทัลลิกอยู่ในสีเลย ความโดดเด่นของสีคันนี้คือเวลาออกไปแดดหรือไปในที่ที่ที่แสงน้อยๆสีของเขาจะมีความ มืดพิเศษ ดำดำจริงจังดำจริงๆนะครับไม่มีเมทัลลิกให้เห็นเลยแล้วครับแล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างดูแลยากพอสมควรนะครับการเคลือบแก้วนะครับช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดที่ง่ายขึ้นนะฮะ ตัวเรื่องของความเงาเนี่ยมันเงาอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นสีดำขนาดนี้ออกแดดนะโอ้โหเงามากๆนะครับแต่ว่าการดูแลเนี่ยจะจับเล็กจับน้อยจะเป็นลายเป็นรอยง่ายเหลือเกินนะครับกับสีนี้หลายๆคนก็จะเจอ โจทย์นี้มาค่อนข้างเยอะสำหรับ Toyota Alphard นี้นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะท่านพี่วิทย์นะฮะคันนี้นะครับมาในช่วง สิบโมงครึ่งเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลิกเคลือบเลยเห็นไหม เพราะว่าคันนี้ลูกค้าบอกไม่ต้องรีบทำเนียนๆจัดให้ฮะคันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรนะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กนะครับไฟหน้าไฟท้ายทั้งหมดเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันเล็กน้อยก่อนนะครับว่าขั้นตอนการเตรียมผิวถึงแม้ว่าจะเป็นป้ายใหม่ป้ายแดงคันนี้รู้สึกว่าจะรับมาเมื่อวานลูกค้ารับมาเมื่อวานเพิ่งติดฟิล์มมาด้วยอ่ะบ่อยาน การเคลือบแก้วของเราเราไม่ได้เปิดเลื่อนกระจกลงอยู่แล้วนะครับก็คืออย่างคันนี้ไม่มีตัว rain shield ด้วยมี rain shield ก็จะไม่มีไม่มี rain shield ไม่มี rain shield เราก็สามารถเช็คกระจกได้ปกติเราจะไม่เลื่อนกระจกลูกค้าลงอยู่แล้วเพราะนั้นวางใจได้เลยว่าเราไม่ได้เอากระจกลงนะครับแล้วก็เคลือบเคลือบกระจกแต่ภายนอกนะครับไม่ได้เคลือบกระจกภายในนะครับเคลือบเบาะเคลือบอะไรพวกนี้ก็ไม่เลื่อนกระจกลงอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นสบายใจได้โอเคเราพาไปดูเล็กน้อยเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนิดนึงนะ สำหรับตอนนี้นะฮะ ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมผิวนะครับเราพามาดู ฝั่งนี้นิดนึงนะครับฝั่งนี้นะครับ ดำดำมากๆจริงๆดำปีเลยทีเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับรถโตโยต้าAlphardเนี่ยจะมีทั้งหมดสามเฉดนะครับถ้ารถคันไหนเนี่ยที่มีรอยเนี่ยเวลาเคลือบเสร็จมันก็จะเห็นรอยตามมาด้วยนะครับแต่ก็คันนี้ ค่อนข้างใหม่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างใหม่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับว่าสีดำถ้าเป็นไปได้อยากให้เคลือบก่อนไปใช้นะครับเพราะว่าสีจะได้มีความแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะนั้นถึงเวลาการดูแลหาก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับอย่างตอนนี้ ที่ท่านเห็นอยู่คือขั้นตอนการเตรียมผิวนะครับยังไม่ได้เคลือบนะครับผมก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็อาจจะได้เคลือบอันนี้ขอบคุณพี่ประวิทย์มากนะครับประวิทย์ พี่ประวิทย์ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ในสภานะครับพี่ประวิทย์อยู่แถวๆนี้นะครับโอเคนะครับ พามาดูความความเงาที่ฝากระโปรงจะมีคราบน้ำมาเล็กน้อยตอนแรกตอนนี้หายเกลี้ยงแล้วนะครับแล้วก็สีดูค่อนข้างหนานะครับ อย่างที่เห็นนะครับ วิธีการทำงานของเรานะฮะอย่างสีดำรถใหม่ๆเนี้ยส่วนใหญ่เราจะใช้ฟองน้ำใหม่หมดเลยนะเพราะว่าถ้าใช้ฟองน้ำเก่าเนี่ย มันจะเกิดรอยได้ง่ายตอนนี้ก็เป็นฟองน้ำใหม่ทั้งหมดนะครับ เปิดดูครับ เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะ สวยงามมากๆครับ อันนี้คือเดินเดินใกล้ใกล้ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว สังเกตนะครับ สำหรับสีพวกนี้นะฮะคือปกติถ้าอ่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าน้ำยามันเยอะมากๆเนี่ยเช็ดเช็ดเบาๆมันก็เป็นรอยแล้วอันนี้สามารถเช็ดแรงได้แต่ก็ไม่ต้องเช็ดแรงมากสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับการเตรียมผิวหรือว่าล้างรถ ผ้าต้องใหม่ สังเกตผ้าของร้านเราจะเป็นผ้าใหม่เกือบทั้งหมดนะครับจะมีผ้าที่ใช้แล้วบ้างครั้งสองครั้งเพื่อมาเช็ดในงานล้อนะครับจะมีบ้างนะครับ สังเกตนะครับ เดินงานกันแบบละเมียดมากๆครับเป็นงานเจียระไนรถอีกเลยที่ร้านเรานะ โอเคนะฮะสำหรับ ตอนนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ พี่ประวิทย์ด้วยนะครับที่นำรถ Alphard Toyota Alphard คันนี้นะฮะเข้ามารับบริการการเคลือบแก้วนะครับเพื่อทำให้รถคันนี้มีความแข็งแรงระดับโมเลกุลนะครับแล้วก็จะได้ดูกันไปอีกนานๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing แล้วก็ รถ Toyota Alphard ต้องขอลาไปทำงานต่อก่อนนะครับใครที่สนใจทำงานเคลือบแก้วคิวต่อไปจะเป็นอะไรแนะนำจองคิวเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็คิวก่อนต่อไปนะครับเตรียมคิวได้เลยวันนี้มิกกี้ อาร์ พี เอ็ม สวัสดีครับเดี๋ยวช่วงเย็นมาไลฟ์กันอีกทีหนึ่ง สวัสดี